โน้ตนะครับ โน้ตเพลงค้างคาวกินกล้วยท่อนหนึ่ง ลาซอนซอนซอน มีเอาแค่นี้ไปตีลาซอนซอนซอน มี โอเค ต่อไป ซอนมี เรมีสองรอบนะครับซอนมี เรมีตีตรงนี้ซอนมีเรมี ซอนมี เรมีตีดิครับ ทั้งหมด8ครั้ง ซอนมี เรมีซอนมี เรมีโอเค ถูกต้องขอเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกนะครับลาซอนซอนซอน มี ซอนมี เรมี ซอนมี เรมีแบบนี้ทำสิคะ ถูกต้องครับต่อไป ซอนมีเรโด เร มีตีดิคะ ถูกต้องครับถูกต้อง ตั้งแต่แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับลาซอนซอนซอน มี ซอนมี เรมี ซอนมี เรมีซอนมีเรโดเรมีท่อนหนึ่งวรรคหนึ่งเริ่มแต่แรกไป โดเรมี ต่อไป เรียกว่าท่อนหนึ่งวรรคหนึ่งนะครับท่อนหนึ่งวรรคหนึ่งเนี่ยจะเล่น ซอนมีเรโดเรมี ท่อนหนึ่งวรรคสองนะครับจะเปลี่ยนตอนท้ายเป็นซอนมีเรโด เร โดโอเคนะคะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ลองดูนะครับเล่นมือเดียวนะนี่คือท่อนหนึ่งวรรคหนึ่ง ซอนซอนซอน ไปซอนมีเรมี ซอนมี เรมีซอนมีเรโดเรมีต่อไปท่อนหนึ่งวรรคสองนะครับจะเปลี่ยนเรมีเป็นเรโดนะครับก็เริ่มใหม่ลาซอนซอนซอนมีซอนมีเรมีซอนมี เรมีซอนมีเรโดเรโด โอเค